ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาดูว่าอีเวนต์ ใหม่วันนี้นะครับที่จี้เข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมขอ ลงลีกสักหนึ่งตานะครับ ตามล่า อีโวเอเรบอสนะฮะสักหนึ่งตานะครับลงลีกสักหนึ่งตานะครับ ก่อนที่จะไป ทำการรีวิวนะครับว่าอีเวนต์จี้ที่มาในวันนี้เป็นอีเวนต์อะไรนะฮะจี้อะไรนะฮะ โอเคครับ ลงลีกนะครับ เจอกับตัว เอเรบอสนะฮะ มาดูว่า จะสู้ เอเรบอสได้ไหมนะฮะ double 6ไปนะครับ มาดูกันฮะ ว่าเอเรบอสกับอนุบิสใครจะอยู่ใครจะไปนะครับหนึ่งตานะครับ ก่อนที่จะไปดูว่า จี้ที่มาในอีเวนต์วันนี้เป็นจี้อะไรนะฮะ โอเค หน้าหลังไม่ออกด้วยนะฮะ double 12ไป ออกไม่รอบนี้ โอ้โห ไม่มีจุดให้ดูดเลยฮะ ไม่มีจุดให้ดูดใกล้ๆเลย12อีกทีดิ เรียบร้อย 12 ออก 10 เยี่ยมไปเลย เอาโดนป้ายสีครับ เขาพกไอ้โดนระเบิดมานะฮะ โดนป้ายสีไปแล้วนะครับ 5 มา ยังไง มาดักหน้าผมไว้นะครับ เด้งนะฮะ เด้งแล้ว เอา12 ได้ไหม ขอเสี่ยงเลยครับ 12 จะได้ไหม เสี่ยงไปเลย เอาได้อยู่ แต่ว่าหมัดไม่ออกเลย ปืนหมัดสวิปตัวซุปเปอร์เนี่ย โอ้ย ไอ้สร้างแลนนี่ก็ไม่ค่อยจะอยากจะติดเลย double 2อีกทีฮะ ติดไหมรอบนี้ ไม่ติด เยี่ยมไปเลย ขอซื้อคู่ขี้ก่อนฮะ กลับหลังหน่อย 9 โอเค เรียกไปหนึ่งทีฮะ ปาร์ตี้เชิญไปอีกทีหนึ่ง เอาไม่ออกกลับเมืองก่อน เรียกไปอีกหนึ่งที 5มาฮะ ยังไง เอเรบอส ซื้อต่อนะครับ ซื้อต่อ ผุดข้างหลังพอดี โอเค หาช่องได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เดินหน้าไป10แล้วกัน เอเรบอสปะทะอนุบิสนะฮะ ยังไง โอ้ย มึงดูดดีแท้ มึงดูดอยู่ตรงจุดเดียวแหละ ยังไง เลือกพื้นที่ เขามาดูดฝั่งนี้แล้วนะฮะ ดูดฝั่งนี้แล้ว ฝั่ง ยังไง 12 มา 12 มา เอาเรียบร้อยฮะ โดนไอ้ พื้นที่หมอกนะฮะ ขายเมือง ยังไม่ยอมนะ ยังไม่ยอม ยังสู้อยู่ ยังสู้อยู่ โดนทำลายเต๋าด้วยนะฮะ โอ้ย ปืนมัสวิแม่งออกยากชิบปิ๋งเลยว่ะ ตัวซุปเปอร์นะเนี่ย มันไม่ออกเลยของผมอะ เหนื่อยใจกับปืนมัสวิปจริงๆ โอเคฮะ ได้กลับเมืองเดี๋ยวผมมา คลุมเขาอีกทีหนึ่ง เรียบร้อย คลุมแล้วเรียบร้อย ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด เรียก ปาร์ตี้เรียกอีกทีหนึ่ง โอเค หมวกหมดแล้ว ไม่น่ารอดฮะ ไม่น่าจะรอดแล้ว โดนทำลายเต๋าด้วยไง เรียบร้อย เรียบร้อย ซ้ำนั่นแหละ โอเคฮะ มีประมาณนี้นะ ก่อนไปดูอีเวนต์จี้นะครับ โอเคครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง All and Pop Channel ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ